เจ๊านี้อากาศหนาวมากๆ สมศรีก็บ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋นเนาะ ข้าวเย็นมีต้มข้าวใส่หมูสับเจ้า หมูสับก็หมักด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ หมูจะได้นุ่มๆ เนาะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรส รสดี แค่นั้นแหละเจ้า ต้มข้าวเป๋นเม็ดนี่มันอร่อยดีนะ เห็นไหม ข้าวเดือดแล้วก็เอาหมูใส่เจ้า เสร็จเรียบร้อย อันนี้ต้นผักกำปืนนะเจ้า ใส่ลงไปเลย มันจะได้หอมๆ แค่นี้เจ้า เดี๋ยวก็ไปปรุงรส ใส่พริก ใส่หยังก็แล้วแต่ชอบ
อันนี้เสียงกระเทียมให้มันกรอบ เห็นไหม กระเทียมที่เราเจียวเมื่อวาน เวลามันมีแล้วมันสบายใจนะ เห็นไหม ใส่หยังก็ใส่ได้ เวลากิ๋นตอนไหนเก็บมาใส่ ใส่หยังแหม ใส่พริกป่น ถ้าเรา สมศรีชอบกิ๋นใส่พริกป่น มันอร่อย ข้าวต้มทรงเครื่องนะคะ ไม่มีกุ้งแห้ง ก็ไม่ได้ใส่กุ้งแห้งเจ้า ใส่แค่นี้แหละ รู้สึกว่ามันจะจืดไปนิดนึง จะใส่น้ำส้มก็ใส่ได้ ข้าวต้มทรงเครื่องก็แล้วกัน นี่เจ้า เห็นไหม น่ากิ๋นนะ อร่อย อร่อย ใส่กระเทียมเจียวลงไปหอมฉุย เห็นไหม เวลาเรามีกระเทียมเจียวน่ะ มันสบายสำหรับเฮานะเจ้า อยากกิ๋นอะหยังเฮาก็ทำได้ แป๊บๆ มีเครื่องในบ้าน อร่อย อร่อย ต้มทรงเครื่อง ใส่พริกป่น ใส่สารพัด อีสมศรี มีอย่างเดียวคือกุ้งแห้ง อากาศมันหนาว หิมะตก หิมะนะ มันตก มันเยอะ มันตกน้อยๆ <coughs> สายแล้ววันเนี้ย วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ อ๋อ อร่อย อยากกิ๋นตำหนุน เดี๋ยวค่อยทำตำหนุนทีหลัง อากาศมันหนาว อร่อยอ่ะ อันนี้หมูหิวข้าวเหรอ แล้วก็ลูก ข้าวมันสุกเนี่ย แม่กิ๋นข้าวเย็นนะ